ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหยองแหยงบ้านวาด Art Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูหยองแหยงก็มาพร้อมกับกิจกรรมสนุกๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆ เพ้นกระเป๋ากันค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหนังนะคะ เป็นกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ จะใส่เป็นเอกสารหรือจะใส่เป็นแล็ปท็อปหรือว่าจะใส่เป็น โน้ตบุ๊กเป็น iPad ได้สารพัดเลยเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีทรงแบบนี้หรือทรงที่แตกต่างกันไปนะคะ แทนที่จะเป็นกระเป๋าเรียบๆสีพื้นๆแบบนี้ครูหยองแหยงก็จะมาแต่งแต้มสีสันลวดลายให้เป็นกระเป๋าลายน่ารักแบบนี้ นี่เพื่อนๆทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยววิธีการตามไปชมกันเลยว่าเราทำยังไงนะคะ ไปเลย
Three, two, one, go!
ค่ะเพื่อนๆเริ่มต้นที่อุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์สำคัญวันนี้เราก็ต้องมีกระเป๋าก่อนนะคะ แล้วก็มีสีนะคะครูหยงอยากจะใช้เป็นสีสกรีนสีต่างๆนะคะ อ่าแล้วก็มีพู่กัน เกรียงสำหรับตักสีนะคะ แล้วเราก็ไปเพ้นท์กันเลย
ครูหยองแหยงจะทำ background นะคะ เป็นวงกลม ก็จะใช้นะคะภาชนะในบ้านเนี่ยนะคะง่ายๆใช้ถ้วยในไซส์ที่พอเหมาะนะคะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ มาทาบเป็นวงกลมนะคะ โดยครูหยองแหยงจะวัดให้อยู่ ประมาณกลางของ กระเป๋านะคะ ค่อนมาทางด้านล่างนิดนึงนะคะ วัดซ้ายขวาให้ balance กันนะคะ แล้วก็ใช้ปากกา permanent ขีดเป็นวงกลมลงไปนะคะ เพื่อ mark ตำแหน่งเดี๋ยวเราจะมาระบายสีรองพื้นกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เมื่อเราได้วงกลมแบบนี้นะคะ อันดับต่อไปเราก็จะมาระบายสีรองพื้นกันนะคะครูหยงหยางจะใช้สีขาวรองพื้นไปก่อนหนึ่งรอบนะคะ โดยใช้เป็นสีลอยนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะ สีอะคริลิกแล้วก็สีสกรีนนะคะ สีอะคริลิกเราก็จะเป็นในโทนสีที่มันแปลกๆไปนะคะ สีสกรีนส่วนใหญ่จะมีแต่สีหลักๆนะคะ เป็นพวกแม่สีนะคะ ก็จะใช้ตักสีขาวมาใส่จานสีก่อน สีเนี่ยมันจะแห้งง่ายนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตักมาเยอะนะคะ ตักมาเฉพาะที่เราจะใช้นะคะ แล้วใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นิดนึงสำหรับระบายสีรองพื้นนะคะ คุณอย่างก็จะบีบสีที่จะใช้ โดยวันนี้จะใช้ background เป็นสีแบบพาสเทลนิดนึงนะคะ จะเป็นออกแนว ฟ้าฟ้าอมม่วง อมชมพูเล็กน้อยนะคะ ก็จะบีบสีอื่นๆมาอย่างละเล็กน้อยเพื่อผสมนะคะ แต่อันดับแรกเราจะรองพื้นด้วยสีขาวก่อน เพราะว่าสีขาวเนี่ยจะมีความทึบแสง ด้วยกระเป๋าที่มีพื้นสีเป็นสีเทา ถ้าเราลงสีไปเลยเนี่ย ก็จะกลบสีเทาไม่มิดนะคะ เราก็จะลงสีขาวไปก่อน แล้วก็สีที่เราใช้ก็จะมีสีสีขาวผสมอยู่นะคะ จะทำให้มีความทึบแสงแล้วก็กลบสีเทาได้มิดนะคะ เริ่มลงสีกันเลยค่ะ ปูสีขาวไปทั่วๆก่อนนะคะเพื่อนๆ ปูไปทั่วๆก่อน ชั้นแรกเนี่ยมันยังไม่เรียบนะคะ ก็จะใสๆนิดนึง หลังจากลงเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้สีแห้งแป๊บหนึ่งแล้วค่อย ใส่สีสันที่เราชอบลงไปได้เลยนะคะ หลังจากลงสีรองพื้นแล้วเราก็จะมาร่างภาพกันนะคะเพื่อนๆ ครูหยองแหยงก็จะใช้พู่กันเบอร์เล็กนะคะร่างภาพ โดยใช้สีที่เป็นโทนเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นสีฟ้านะคะมาร่างภาพนะคะ ร่างเป็นจุดเด่นตรงกลาง แล้วก็มีส่วนประกอบเป็นจุดรองรอบๆนะคะ อาจจะมีบางส่วนที่เกินออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็เริ่มลงสีนะคะ ครูหยองแหยงจะใช้สีอ่อนลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สีเข้มมาเน้นด้านในนะคะ เพื่อให้ภาพดูมีมิติค่ะ เริ่มจากจุดเด่นตรงกลางนะคะ ก็จะเป็น ตัว คล้ายๆดอกไม้แบบนี้นะคะ เราก็เริ่มเพ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใส่เป็นใบไม้รอบๆนะคะเพื่อนๆ ทุกสีจะมีขาวผสมอยู่นะคะ เพราะว่าตัวสีขาวเนี่ยจะทำให้สีมีความทึบแสงแล้วก็มีความชัดเจนขึ้นนะคะ เริ่มแรกเราเริ่มจากสี อ่อนๆก่อนสีขาวก่อนแล้วเราก็มาใส่น้ำหนักเข้มเป็นเงาด้านล่างทีหลังนะคะ โดยสีที่ครูหยองแหยงใช้เนี่ย จะคุมโทนให้เป็นออกโทนฟ้าอมม่วงนะคะเพื่อนๆ ในเขียวทุกเขียวก็จะมีฟ้าผสมอยู่มีน้ำเงินผสมอยู่นะคะ แล้วในช่วงดอกนะคะก็จะคลุมโทนเป็นอมเขียวอมฟ้าอมม่วงนะคะ ก็จะเป็นสีแบบ พาสเทลนิดนึงนะคะ สังเกตว่าครูหยองแหยงจะเริ่มจากสีอ่อนก่อนเสมอนะคะ แล้วก็เอาสีเข้มนะคะ มาสกิดเป็นเงาด้านล่างนะคะ เพราะว่าภาพนะคะ เราจินตนาการว่าเวลาวัตถุนะคะ โดนแสงแดดด้านบนมักจะเป็นน้ำหนักอ่อนเสมอนะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นเงานะคะ ก็จะเข้มนิดนึงจะทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น วันนี้นะคะเราจะคุมโทนเป็นสีพาสเทลหวานๆนะคะเพื่อนๆ โดยจะใช้รวมๆเป็น โทนสีม่วงอมฟ้านะคะ มีสีชมพูเล็กน้อย ซึ่งกลมกลืนกับสีม่วงนะคะ มีสีเหลืองด้วยค่ะ สีเหลืองเนี่ยเป็นสีตรงข้ามกับสีม่วงนะคะ แต่เราจะใช้เป็นเหลืองอ่อนๆ ซึ่งเราจะมีความเขียวอมเขียวเล็กน้อย ซึ่งสามารถเชื่อมต่อให้สีทุกสีกลมกลืนแล้วก็ไปด้วยกันได้นะคะ แล้วก็มีสีขาวผสมก็จะเป็นหวานหวานพาสเทลพาสเทลนะคะ เราจะลงสีอ่อนไปก่อนแล้วก็ใช้สีเข้มมาสะกิดเป็นเงาทีหลังนะคะ ก็จะทำให้ภาพเรามีความ มีความชัดเจนแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใช้น้ำหนักเข้มของแต่ละสีนะคะ มาเน้นเพื่อให้ภาพเกิดมิติมากขึ้นนะคะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราอยากใส่อะไรลงไปในนี้ก็ใส่ได้หมดเลย นี่นะคะ จะใส่เป็น iPad ใส่เป็น หนังสือ เป็นสมุด ใส่เป็นเอกสารอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ หลายๆคนก็อาจจะชอบเป็นแบบเรียบๆนะคะ แต่หลังจากที่เราใช้เรียบๆมานานๆ แล้วเราก็อาจจะอยากเปลี่ยนรสชาติ อยากเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงนะคะ ก็ลองใส่วาดลวดลายลงไปนะคะ แล้วก็ระบายสีในสไตล์ของเราเองนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่อยากทำแล้วติดข้อสงสัยมีปัญหาอะไรใช้สียังไง ต่างๆนานานะคะ สามารถ inbox ถามเข้ามาได้นะคะครูหยองแหยงยินดีตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยนะคะ วันนี้ก็ขอจบด้วย กระเป๋า น่ารักหวานๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย